สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ติดคุณมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดผู้รองของรายการมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยสกอร์สามนนทบุรี ในการชกกันระหว่างเพชรทวีศักดิ์ แสงมรกตหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์กางเกงสีแดงครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับ เผด็จศึกลูกสวนหรือว่าวันนี้ครับเป็นเผด็จศึกสจโต้งปาจีน หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่ากันครับเป็นฝ่ายน้ำเงิน ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับแพ้นิวเคลียร์เกียรติทรงฤทธิ์ มาชนะลุงลาวีศักดิ์อินเตอร์ขณะที่เผด็จศึกต้องบอกว่าสองฟอร์มหลังนี่สวยสดงดงามครับ ชนะขุนศึกนายกวิทย์ทุ่งสง ล่าสุดก็น็อกยกสาม ป่าศักดิ์กรพญาไก่บินที่เวทีมวยอตกสารนนทบุรีแห่งนี้ครับ ความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบห้าสี่ บนเวทียกที่สองครับสจโต้งนี่มีฉีดยามาแล้วครับ สองหมื่น บาทให้กับมุมน้ำเงิน แม่จังหวะนี้ครับจะเตะซ้ายแต่ว่าโดนถีบเบรกไว้ครับ เสียหลักล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ครับ ซ้ายกับซ้ายเจอกัน ขยับนี่ครับเตะขวาต่อยซ้าย จังหวะฝีมือเหมือนกันครับแต่ว่า ดูว่าใครจะบีบให้คู่ต่อสู้นี่มาชกในเกมในแผนของตัวเองที่ตัวเองถนัดครับ นี่ครับซ้ายยาวๆ ยังอยู่ใจเย็นด้วยกันทั้งคู่ครับอุ้ยเกี่ยวได้แล้วโต้ซ้ายคืน จังหวะซ้ายของเพชรทวีศักดิ์นี่ดูแม่นกว่าเล็กน้อยครับ แต่ยังมีเวลาอีกเยอะครับ นี่เพิ่งยกที่สองเท่านั้น เนี่ยศอกแรกศอกฟันกันดื้อๆแล้วครับแต่ยังไม่มีใครแตกครับยังเหนียวด้วยกันทั้งคู่ ขยับถีบขวาเบรกไว้ก่อนครับเพชรทวีศักดิ์ เผด็จศึกก็พยายามจะเดินเบียดเข้าไปครับ เนี่ยเตะขวาตีหน้าแล้วก็ถีบเบรกไว้แข้งซ้ายเติมเข้าไปที่หมดยกที่สองครับเดี๋ยวตามกันต่อครับอีกสามยกที่เหลือ ตามต่อกันหมดในยกที่สามครับ <coughs> ขอตัวยกที่สามความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับขยับได้เปรียบเจ็ดต่อสอง มาดูครับว่ายกนี้เผด็จศึก จะพลิกเกมพลิกสถานการณ์กลับมาได้มากน้อยแค่ไหน เนี่ยเตะซ้ายล่างแล้วขึ้นบนแข้งซ้ายเกี่ยวได้ครับดันดันแล้วยกอัดขึ้นซ้ายเข้าไปครับ ยกนี้นี่เผด็จศึกเดินจับในแล้วครับเด้งเข่าซ้าย นี่ครับสจโต้ง โบกให้เดินเร็วขึ้นครับขยับเบียดเข้าไป พยายามจะเดินเบียดเดินชนเข้าไปครับทางด้านเผด็จศึก แข้งซ้ายครับถ้าเดินช้านี่เดินไม่ติดนี่โดนแข้งซ้ายของเพชรทวีศักดิ์ได้ครับต้องเดินให้ไวครับเทียบเด้งเข่าซ้าย ดูการจับในครับ จับในดูได้เปรียบพอสมควรแล้วครับทางด้านเผด็จศึก เบียดเข้าไปแข้งขวามาครับเพชรทวีศักดิ์แข้งซ้ายคืนไปยังติดบัง ทีมงานนี่สั่งให้เดินแล้วครับเพชรทวีศักดิ์ยังคงตั้งรับขยับวางแข้งซ้าย เผด็จศึกไม่สนใจครับจิ้มหมัดซ้ายจับในเด้งเข่าซ้ายขึ้นคอโหนได้ขยมอัดเข้าไปเด้งเข่าซ้าย นี่ครับพยายามจะโอ้ย นี่ครับแข้งขวาอันโอ้เตะซ้ายต่อยซ้าย นี่ครับดูจับในได้เปรียบชัดเจนครับทางด้านเผด็จศึก ยังคงเดินต่อเนื่องครับเบียดเข้าไปใกล้ๆแข้งขวามาโดนซ้ายโต้คืน ถ้าเดินช้าก็เข้าลอกแข้งได้เหมือนกันครับต้องเดินเบียดเดินชนถึงตัวให้ไวครับแข้งซ้าย ทีมงานนี่สั่งให้เดินแล้วโอ้ย นี่ครับดูจับในได้เปรียบชัดเจนครับทางด้านเผด็จศึก โอ้ยแทงยัดซ้ายเข้าไปลูกนี้ครับ ถึงกับสะดุ้งครับเพชรทวีศักดิ์ นี่ครับ ขย่มยกเดียวครับ หมดยกที่สามครับเดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนเวทียกที่สี่ครับปล่อยตัวยกที่สี่ความได้เปรียบข้ามมาอยู่ที่มุมน้ำเงินครับได้เปรียบห้าช่วงตัว มาดูครับว่า ยกนี้ครับทางด้านเพชรทวีศักดิ์จะพลิกเกมพลิกสถานการณ์กลับมาได้อีกครั้งหรือไม่ครับ นี่ครับแข้งขวาจิ้มหมัดซ้าย นี่เด้งเข่าซ้ายอาจจะมาดูการจับในของทางด้าน เผด็จศึกครับโอ้โห จับได้เปรียบชัดเจนแล้วครับวงใน เนี่ยเพชรทวีศักดิ์ขยับเดินบ้างแล้วครับโอ้ยโดนหมัดซ้ายจับในได้ครับ เอาละเสียงเชียร์ดังขึ้นมาอีกแล้วครับฮุกขวา จับในได้เสียบเข่าขวาครับเผด็จศึกยัดเข่าซ้าย เด้งเข่าซ้ายอัดเข้าไป ถ้าหนีเยอะๆถอยมากๆก็ไม่ดีเหมือนกันครับเพชรทวีศักดิ์นี่พยายามจะเดินเบียดในตีครับจับได้ เสียบเข่าซ้าย เนี่ยเพชรทวีศักดิ์ถึงตัวตลอดครับยกนี้ถือว่าเปลี่ยนเกมวางแผนมาได้ดีครับยกที่สี่ของเพชรทวีศักดิ์ นี่ครับขึ้นคอได้ครับ เกมต้องลุ้นถึงดีกาแล้วครับแบบนี้ขยับจิ้มหมัดซ้าย จับยัดเข่าขวาเสียบเข่าซ้าย วงในนี่แข็งแกร่งแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าชัดเจนครับเผด็จศึก โอ้ยมีแข้งซ้ายแล้วก็แข้งขวาเติมเข้าไปครับ ยัดเข่าซ้าย เตะซ้ายพอได้ครับเริ่มมีเสียงเชียร์ขึ้นมา บรรยากาศในเวทีนี่เจียวจ้าวครับแข้งซ้ายของทางด้านเพชรทวีศักดิ์นี่ครับ โคตรมันครับพูดตรง ยี่สิบวิสุดท้ายของยกที่สี่นี่ครับซ้ายยาวๆของเพชรทวีศักดิ์ ซ้ายกับซ้ายครับจังหวะใครจะดีกว่ากันครับจังหวะใครจะเข้าตากรรมการมากกว่ากันครับโอ้โห หมดยกที่สี่ครับโอ้โหสุดมันครับ ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับมาดูว่าสามนาทีที่เหลือเกมจะจบแบบไหนครับ ปล่อยตัวยกสุดท้ายความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่สิบห้าช่วงเอ้ยมุมน้ำเงินครับขออภัย น้ำเงินนี่ได้เปรียบอยู่ยี่สิบช่วงตัวนี่เป็นอย่างน้อยแล้วครับ นี่ครับดูช้าลงไปเห็นได้ชัดเจนครับทางด้านเพชรทวีศักดิ์ยกสุดท้ายออกมานี่ พยายามจะเดินไล่ต่อยหมัดครับ โอ้โห ยอมแล้วครับสารภาพครับทางด้านเพชรทวีศักดิ์แต่ว่าก็พยายามจะสู้เต็มที่แล้วครับ ยี่สิบวินาทีสุดท้ายครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน พยายามจะไล่ต่อยหมัดแหละครับทางด้านเพชรทวีศักดิ์ ก็พยายามจะสู้เต็มที่เลยครับ หมดยกสุดท้ายครับจะรอการชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ นี่ครับสะใจแล้วครับทางด้านเผด็จศึก เดี๋ยวรอดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับไม่น่ามีอะไรผิดพลาดแล้วครับ การรวบรวมใบคะแนนแล้วก็ชูมือให้เผด็จศึกสจโต้งปาจีนครับเอาชนะคะแนนเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตไปแบบสนุกสุดมันพลิกแล้วก็ได้อาชีพหลายกำปั้นด้วยครับ